โอ้โหไรอัน
อืม
เพลงตอนนี้ถือว่ากระแสดีมากเลยนะ
มาก น้องก็มาโอเค
ลองร้องสักท่อนสิรักเก่าข้างกองฟางใช่ไหม
ใช่แล้ว
สักท่อนสักท่อน
รักเก่า เมื่อครั้งก่อนืเคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง
อ ม ท่อนที่สอง
สองเราเคียงข้าง
โอ้โห
ที่ใต้
โอเค
ใบบ้างเนี่ย
สุดยอด
เฮ้ยน้องเสียงแบบนะ
คือรู้เลยว่าเพลงมีความหมาย MV ดี
อืม
อืม
เอางี้ดีกว่า พี่ฟอร์มมั่งลองร้องสักหน่อยสักหน่อย
พี่เอาร้องเลย
แต่อาจจะไม่เท่าน้องนะแต่ร้องได้
สักหน่อยสักหน่อยเออสักหน่อย
<coughs> รักอะ
ไม่ใช่หมายความว่าที่บอกให้ร้องเนี่ยลองร้องไห้ดิ
อะไร
เราลองร้องไห้อ่ะ
ให้ร้องไห้
เออลองร้องไห้อ่ะ
ให้ไลอันร้องเพลง
แล้วลองเพลงพี่ลองร้องไห้ฟังดิ
อืม มีแววเองมีแววเฮ้ยราศีจับนะเดี๋ยวระวังนะเราตั้งแต่เป็นนักร้องมาเนี่ยดูทำท่าน่าจะดังแล้วเนี่ย
โอ้ย
ปีนี้แหละน่าจะดังเลยแหละ
โอ้คือก็ขอบคุณเราโอกาสดังมานานแล้วครับ
ไม่ได้ดังศิลปิน
ดังทางไหนอะ
โดนตบ ดังนี่ไงเอาไปทิ้งของลูกชายแห่งชาติ
โบะเขาให้